ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับมาอยู่กับผมในช่อง Boom za ชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของวันนี้นะครับผมก็มีแอปฟรีดีๆนะครับที่จะมานำเสนอนะครับให้เพื่อนๆลองเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันอีกแล้วนะครับเป็นแอปนะครับที่เรานะครับไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับสามารถใช้งานได้ฟรีนะครับเล่นได้ฟรีนะครับแล้วก็สามารถถอนเงินได้จริงนะครับโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าจะเป็นแอปอะไรนะครับครับผมตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในตัวแอปที่ผมบอกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแอปนี้นะครับจะเป็นแอปเกี่ยวกับการหา Litecoin ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยนะครับแล้วก็แอปตัวนี้นะครับมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือนะครับพอครบ 1 อาทิตย์นะครับทางตัวแอปของเขานะครับจะทำการโอนเหรียญให้เราอัตโนมัตินะครับทุกๆ 1 อาทิตย์นะครับผมตรงนี้นะครับเราสามารถไปตั้งค่าได้นะครับว่าจะให้เหรียญเรานะครับครบกำหนดเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับแล้วเราก็จะได้รับเท่าไหร่นะครับตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้เลยนะครับผมถ้าเหรียญเรานะครับถึงตามที่กำหนดนะครับเขาก็จะทำการโอนให้เราทุกอาทิตย์นะครับโอเค นี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของแอปนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครนะครับแล้วก็วิธีการดาวน์โหลดกันก่อนเลยนะครับในส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะครับอันนี้นะครับเพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store เลยนะครับเดี๋ยวผมนะครับจะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะครับแล้วก็ชื่อนะครับเพื่อนสามารถนำชื่อไปค้นหาก็ได้นะครับหรือว่านะครับง่ายๆนะครับเพื่อนๆก็ไปกดลิงก์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์พวกนี้นะครับลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้นะครับผมเพื่อนๆก็กดเข้าไปได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูนะครับวิธีการสมัครใช้งานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ครับผมนี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของแอปเลยนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าแอปตัวนี้นะครับสามารถเล่นได้แค่ในระบบของ Android เท่านั้นนะครับ iOS ยังไม่สามารถเล่นได้นะครับในส่วนของ iOS นะครับก็แนะนำให้เป็นทำเป็นเว็บนะครับหรือว่าแอปตัวอื่นก็ได้นะครับผมเข้าไปดูในช่องของ Boom za Channel ได้เลยนะครับก็มี หลายคลิปหลายวิดีโออยู่นะครับผมตรงนี้นะครับโอเคตรงนี้นะครับเพื่อนก็ทำการกดติดตั้งนะครับผมและก็กดที่คำว่าเล่นตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับผมเพื่อนๆก็จะมาเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมกดไปเลยนะครับจึ๊ก โอเคก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้อีกนะครับ ที่สีชมพูนะครับผมเป็นลูกศรสีชมพูด้านล่างตรงนี้เลยนะครับผมทำการจิ้มไปเรื่อยๆเลยนะครับผม จิ้มไปนะครับหน้านี้ก็จิ้มไปนะครับจิ้มไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะครับเขาเหมือนกับว่ามาบอกเรานะครับว่าความสามารถในตัวแอปของเขานะครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ โอเคพอเลื่อนมาเสร็จแล้วนะครับผมกดมาจนถึงหน้านี้นะครับหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าของการล็อกอินเข้าไปใช้งานนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปล็อกอินนะครับเราจะต้องเข้าไปสมัครใช้งานก่อนนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้นะครับ นี่นะครับสีชมพูนี่เลยนะครับผมสีชมพูตรงนี้นะครับ จิ้มไปเลยนะครับจึ๊ก โอเคพอเพื่อนจิ้มเสร็จนะครับก็จะมาเจอหน้าของการที่เราจะเข้ามาสมัครใช้งานนั่นเองนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆทำตามผมได้เลยนะครับ ข้อแรกตรงนี้นะครับใส่เป็นอีเมลนะครับผมอีเมลของเพื่อนที่สามารถเข้าไปกดยืนยันได้อะไรได้นะครับผม ต่อไปนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็น nickname นะครับ nickname ก็คือชื่ออะไรก็ได้นะครับแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมตรงนี้นะครับก็พิมพ์ไปเลยนะครับประมาณ 5-16 ตัวนะครับ โอเคแล้วก็ต่อไปนะครับก็คือนี่นะครับจะเป็น wallet นะครับหรือว่าที่อยู่ของ เหรียญ Litecoin นะครับในส่วนตรงนี้นะครับสามารถถอนได้ทุกกระเป๋าเลยนะครับเพื่อนๆมีกระเป๋าอะไรนะครับก็ไปนำที่อยู่มาได้เลยนะครับเหมือนตัวผมนะครับใช้เป็นกระเป๋าเป็น Bitkub ใช่ไหมครับผมก็เข้าไปในเหรียญ Litecoin นะครับแล้วก็ไปเอาที่อยู่ของ Litecoin มานะครับแล้วก็นำมากรอกเอาไว้ในช่องนี้นะครับผมโอเคแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งรหัสผ่านนั่นเองนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับเขาจะให้เราตั้งเป็นตัวเลขนะครับ6ตัวนะครับผมตรงนี้เพื่อนๆก็ตั้งรหัสผ่านไปได้เลยนะครับรหัสผ่านตรงนี้นะครับจะเป็นรหัสผ่านสำหรับเข้าสู่ระบบนะครับแนะนำนะครับให้เพื่อนจำเอาไว้ให้ดีนะครับหรือไม่ก็จดเอาไว้นะครับหรือว่าแคปหน้าจอเก็บเอาไว้ก็ได้นะครับโอเคพอเรากด สมัครใช้งานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะครับจิ้มเลยนะครับครับผมพอเรากดสมัครเสร็จอะไรเสร็จแล้วนะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับก็กดจิ้มไปที่คำสีเขียวๆตรงนี้นะครับจิ้มไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอจิ้มเสร็จนะครับมันก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับก็เป็นการสมัครเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้นะครับที่คำว่า login นะครับ จิ้มไปเลยนะครับแล้วมันก็จะเด้งหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกรอกไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น nickname นะครับหรือว่าอีเมลก็ได้นะครับที่เพื่อนๆทำการสมัครไปนะครับแล้วก็ตามด้วย password นะครับ เลข6ตัวนะครับที่ผมให้เพื่อนๆพิมพ์เมื่อกี้นะครับรหัสผ่านนะครับผมพอกดเสร็จแล้วนะครับก็มากดนี้ได้เลยนะครับผมคำนี้นะครับกดไปได้เลยนะครับจิ้มไปจึ๊ก เสร็จทีนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ เขาจะประมาณว่าให้เรานะครับเข้าไปทำการยืนยันอีเมลนั่นเองนะครับผมเพื่อนๆนะครับก็เข้าไปในอีเมลได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำรูปของอีเมลมาให้เพื่อนๆดูนะครับว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมนี่เลยนะครับก็จะเป็นเมลนะครับที่เขาทำการส่งมาให้เรานะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการกดนะครับที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกดแล้วนะครับมันก็จะมาเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับคุณมันจะเขียนนะครับอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับคุณสามารถกลับไปที่แอปของคุณนะครับแค่นี้นะครับก็เป็นการยืนยันอีเมลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจิ้มไปแล้วนะครับแล้วไม่ขึ้นอะไรขึ้นมานะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาจิ้มตรงนี้นะครับสีน้ำเงินดูก็ได้นะครับผม ตรงนี้นะครับพอเราจิ้มเสร็จนะครับเดี๋ยวเขาก็จะเด้งหน้าแบบนี้ขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการปิดเมลหน้านี้ไปได้เลยนะครับแล้วก็กลับเข้าไปในตัวแอปนะครับเข้าไปทำการเข้าสู่ระบบต่อไปได้เลยนะครับผม นี่นะครับก็กรอกไปเลยนะครับเป็นอีเมลนะครับหรือ nickname ก็ได้แล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านนะครับผมแล้วก็กดล็อกอินเข้าไปเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูในตัวแอปกันต่อนะครับว่าวิธีการใช้งานของเขานะครับมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะมีอยู่0เลยนะครับ0 Litecoin เลยนะครับเรามาเริ่มเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับเมนูของเขานะครับที่เอาไว้ใช้งานจริงๆนะครับก็มีไม่กี่เมนูนะครับตรงนี้นะครับมีการ spin win นะครับแล้วก็ bonus claim อะไรพวกนี้นะครับโอเคก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆนะครับมากดตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่นะครับที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ จิ้มไปเลยนะครับจึ๊กในส่วนตรงนี้นะครับเมนูแรกตรงนี้นะครับเป็นการที่เรานะครับเข้าไปตั้งค่าที่อยู่ของกระเป๋าใหม่ได้นะครับจิ้มเข้าไปดูนะครับถ้าเกิดว่า เพื่อนๆนะครับใส่ที่อยู่กระเป๋าผิดนะครับหรือว่าอยากจะเปลี่ยนที่อยู่กระเป๋านะครับก็มาพิมพ์ตรงนี้ได้เลยนะครับผมใส่ที่อยู่กระเป๋าลงไปใหม่ได้เลยนะครับผมในช่องตรงนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคกดย้อนกลับไปนะครับแล้วก็เมนูที่2นะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับก็เหมือนที่ผมบอกในต้นคลิปเลยนะครับว่าเราสามารถตั้งนะครับประมาณได้นะครับว่าเราจะให้เหรียญครบเท่าไหร่นะครับถึงเขาจะทำการโอนให้เราอัตโนมัตินะครับจะเป็น 0.1 LTC นะครับ0.1 LTC นะครับ 0.01 นะครับ 0.001 นะครับผมแล้วก็ 0.00025 LTC นะครับผมตรงนี้นะครับเราตั้งค่าได้เลยนะครับว่าจะให้ครบเท่าไหร่นะครับแล้วให้เขาทำการโอนให้เรานะครับผมตรงนี้โอเคกดย้อนกลับไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการใช้งานต่างๆนะครับผม ที่เห็นอยู่หลักๆนะครับก็จะมีนี่เลยนะครับเมนูสีเขียวตรงนี้นะครับ Spin Win ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองจิ้มเข้าไปดูนะครับจึ๊ก โอเคตรงนี้นะครับเพื่อนสังเกตดูนะครับจะมีคำว่า roll อยู่นะครับผมนี่นะครับเห็นไหมครับตรงนี้นะครับจะมีคำว่า roll นะครับแล้วก็ตามด้วยตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีจำนวนบอกนะครับว่าถ้าเราได้เท่าไหร่เท่าไหร่มันจะได้เท่าไหร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมลองกดคำว่า roll ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับจิ้มไปเลยจึ๊ก ครับผมพอเรา กดคำว่า roll ไปนะครับมันก็อาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาบ้างนะครับผมตรงนี้นะครับแล้วมันนะครับก็จะปรากฏแบบนี้ขึ้นมานะครับผมนี่นะครับเขาก็จะให้เลขนำโชคเรามานะครับแล้วเขาจะบอกนะครับว่าเราได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมได้อยู่ที่117นะครับ Litecoin นะครับ น่าจะเป็นไลโตชิหรือเปล่านะครับไลโตชินะครับผมตรงนี้นะครับโอเคถ้าผมนะครับจะกดเล่นต่ออีกนะครับผมจะกดเล่นต่ออีกได้ไหมนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวผมลองกดตรงนี้ดูนะครับจะกดต่อได้ไหมพอเรากดเล่นต่อนะครับเราก็ได้อีกนะครับผมนี่นะครับเห็นไหมครับผมได้มาอีก253ไลโตชินะครับผมตรงนี้นะครับถ้าเราจะกดอีกได้ไหมนะครับก็จิ้มไปเลยนะครับจึ๊กโอเคครับเห็นไหมครับกดอีกก็ได้อีกนะครับผมตรงนี้นะครับถ้าเราจะกดเพิ่มนะครับเราก็มากดตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเรานะครับพอใจแค่นี้นะครับเราก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคผมพอใจว่าผมจะรับแค่นี้นะครับผม โอเคแล้วก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เสร็จทีนี้นะครับเขาจะให้เราเลือกนะครับใน3หัวข้อนี้นะครับที่เรากดมานะครับเราจะเอาคะแนนไหนนะครับให้เพื่อนๆเลือกคะแนนที่สูงที่สุดนะครับ253นะครับจึ๊ก จิ้มไปนะครับ โอเคนี่นะครับผมก็ได้ Litecoin มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม นี่นะครับ253 Litecoin นะครับหรือว่า LTC นั่นเองนะครับผมก็คือนะครับเหมือนกับว่าเขาให้เรานะครับกดสุ่มเข้าไปนะครับสุ่มเข้าไปสุ่มเข้าไปนะครับว่า เราแล้วเรานะครับก็เลือกเลขที่มันมากที่สุดนะครับผมตรงนี้นะครับอันนี้ก็คืออันที่1นะครับผมก็คือเมนูตัวนี้เลยนะครับผม เมนูที่1ตรงนี้นะครับ โอเคเสร็จทีนี้นะครับเราจะสามารถเล่นได้อีกนะครับประมาณอีก1ชั่วโมงนะครับผมอีกชั่วโมงหนึ่งเราถึงจะเข้ามากดได้ต่อนะครับผมตรงนี้นะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นเมนูที่2เลยนะครับสีส้มๆตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปดูพร้อมกันเลยนะครับ bonus claim นะครับคืออะไรนะครับโอเคก็มีคำว่า roll เหมือนกันนะครับผมถ้ากดไปแล้วนะครับอาจจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาเหมือนกันนะครับผมตรงนี้จิ้มไปเลยนะครับจึ๊ก ครับผมตรงนี้นะครับผมก็ได้มาอีก163 Litoshi นะครับผมตรงนี้นะครับ แต่ตรงนี้นะครับเราไม่สามารถกดต่อได้นะครับเขาจะมีให้เรากดที่คำว่า save อย่างเดียวนะครับผมก็กดไปนะครับ โอเคนี่ตอนนี้นะครับผมก็มีอยู่416 LTC แล้วนะครับผมแล้วถ้าผมนะครับจะกดเข้าไปที่คำว่าเคลมอีกได้ไหมนะครับผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะครับ จึ๊ก โอเคได้อีกนะครับกดโลไปเลยครับผมก็ได้มาอีก66นะครับผมตรงนี้ผมขออนุญาตกดที่คำว่า save ต่อนะครับ กดไปเลยจึ๊ก โอเคนี่นะครับก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะสามารถกดได้กี่ครั้งนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองเอาไปกดเอาไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับครับผมต่อไปนะครับเมนูที่3นะครับที่เป็นรูปถ้วยรางวัลนะครับผมตรงนี้นะครับลองจิ้มไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นในส่วนของสถิตินะครับว่า มีใครทำสถิติได้เท่าไหร่เท่าไหร่บ้างนะครับผมตรงนี้นะครับอาจจะได้รับรางวัลด้วยนะครับผมตรงนี้โอเคก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับหัวข้อนี้ แล้วก็ต่อไปนะครับที่เป็นรูปกระเป๋าตรงนี้นะครับตรงนี้คืออะไรนะครับจิ้มไปเลยจึ๊ก โอเค ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นประวัติการจ่ายเงินนะครับที่เขาได้จ่ายให้เรานะครับตรงนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับผมก็เลยไม่ขึ้นนะครับโอเคกดย้อนกลับไปนะครับอันต่อไปนะครับก็คือนี่เลยนะครับReferral นะครับผมถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับจิ้มไปเลยนะครับผมตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับทำการกด copy นะครับนี่นะครับ copy link นะครับเดี๋ยวผมวงกลมอย่างนี้ดีกว่านะครับลิงก์ตรงนี้นะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็ทำการกดคำว่า copy ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่ากดคำว่าแชร์ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนนะครับได้เลยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ไม่ค่อยถนัดเกี่ยวกับการแนะนำเพื่อนตรงนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับทำได้ปกตินะครับ แล้วก็ถอนได้ปกติเลยนะครับ ผมในส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็คือโค้ดนะครับนี่นะครับโค้ดที่เราจะให้เพื่อนกรอกนะครับ ก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นโค้ดของเรานะครับเราก็ให้เพื่อนนะครับทำการกรอกโค้ดตามนี้ได้เลยนะครับ ผม ในส่วนตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าเราน่าจะได้รับ เปอร์เซ็นต์เพิ่มมาเป็น 10% นะครับ แต่ว่าตรงนี้ผมยังไม่เคยทดลองดูนะครับ ผมตรงนี้ก็ยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อนก็ลองเอาไปใช้งานกันดูแล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับผมส่วนโค้ดของผมนะครับก็จะเป็น E เป็น REF นะครับแล้วก็ ERRAL นะครับยังไงเดี๋ยวผมจะแปะโค้ดนะครับเอาไว้ให้ข้างคลิปวิดีโอนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆก็ถ้าไม่มีของเพื่อนนะครับก็ใส่ของผมก็ได้นะครับหรือว่าถ้ามีของเพื่อนก็ใส่ของเพื่อนก่อนได้เลยนะครับผมตรงนี้นะครับถ้าใครใส่โค้ดให้ผมนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วถ้าถามว่านะครับแล้วเราจะไปใส่โค้ดตรงไหนนะครับโอเคกดย้อนกลับไปนะครับ เมนูต่อไปเลยนะครับก็คือตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผม redeem ตรงนี้นะครับจิ้มไปจึ๊ก โอเคเสร็จทีนี้นะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็นำโค้ดนะครับมาใส่ได้เลยนะครับผมของผมนะครับก็จะเป็น R E นะครับ F E R R นะครับแล้วก็ A L นะครับผมพอเสร็จทีนี้นะครับเพื่อนก็กดที่คำว่า redeem ตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ครับผมกดย้อนกลับไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการที่เราเข้ามาใส่โค้ดนั่นเองนะครับ ครับผมเมนูต่อไปก็ไม่มีอะไรนะครับก็จะเป็นการที่เราเข้าไปกดติดตามไป follow เขาอะไรประมาณนี้นะครับล่างสุดตรงนี้นะครับก็จะเป็นการกดออกจากระบบนะครับต่อไปนะครับเพื่อนสังเกตดูนะครับมันจะมีอยู่3หัวข้อด้วยนะครับนี่นะครับตรงนี้นะครับ1 2นะครับแล้วก็3นะครับที่เป็นรูปคนตรงนี้นะครับอันแรกเลยนะครับจิ้มไปนะครับที่เป็นรูปรางวัลตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถิตินะครับเขาจะบอกนะครับว่า ตอนนี้นะครับใครได้ที่1ที่2ที่3บ้างนะครับผมตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับส่วนอันต่อไปนะครับที่เป็นรูปเพชรตรงนี้นะครับแนะนำให้กดเข้าไปเลยนะครับจิ้มไปนะครับจึ๊ก โอเคพอเราจิ้มเข้ามานะครับมันจะมีขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นโบนัสรายวันของเรานะครับเราก็กดที่คำว่าเคลมนะครับ250ตรงนี้ได้เลยนะครับ จิ้มไปเลยนะครับจึ๊ก โอเค ครับผมพอกดรับเสร็จนะครับตรงนี้นะครับก็จะ เข้ามารับได้อีกนะครับประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงนะครับผมตรงนี้ก็สามารถเข้ามากดรับได้อีกนะครับโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับตรงนี้นะครับที่เป็นรูปคนตรงนี้นะครับคืออะไรนะครับจิ้มไปเลยนะครับ โอเครูปคนตรงนี้นะครับก็จะกลับมาสู่ในหน้าหลักนะครับเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับเมื่อกี้รู้สึกว่ามีเครื่องหมายถูกอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมลองกดดูซินะครับว่าคืออะไรนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นนะครับเกี่ยวกับ การดาวน์โหลดนะครับหรือว่าการทำ แบบสำรวจนะครับต่างๆนะครับ ผมตรงนี้นะครับใช่นะครับ ตรงนี้เป็นการทำแบบสำรวจนะครับ โอเค ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่ขอทำให้ดูแล้วกันนะครับ เพื่อนแล้วก็ลองเข้ามาใช้งานดูแล้วกันนะครับ ผมก็จะมีแบบสำรวจนะครับ ตรงนี้โอเค กดปิดไปนะครับ โอเค ครับผมวิธีการใช้งานนะครับหลักๆของแอปตัวนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ผมยังไงก็อย่าลืมเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันนะครับ ผมติดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็ทักมาถามผมในคอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบให้ทุกๆคนเลยนะครับโอเค ในส่วนของวันนี้นะครับ ผมนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับ ผมอย่าลืมกดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับ เวลามีการอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนะครับผม ช่วงนี้นะครับถ้าผมไม่ค่อยได้อัพคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมพอดีผมติดภารกิจนิดหน่อยนะครับ ผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับ จะรีบนะครับ หาเวลานะครับ แล้วก็มาทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนชมกันอีกนะครับผมโอเค สุดท้ายนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับ Boom za ชาแนลกันไปนานๆนะครับ โอเค วันนี้ Boom za ชาแนลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ